หกโมงครึ่ง ตารางซ้อมกสิมีภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายครับภาคเช้าก็ประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็พักเที่ยงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็มาเริ่มภาคบ่ายแต่ว่าตารางซ้อมของเฮาบ่แน่นอนหรอกครับ ครูก็สิประเมินในแต่ละมื้อนะครับว่าเฮาได้อิหยังแล้วขาดเหลืออิหยังสิก็ค่อยๆเติม ประมาณหกโมงแลงแบบนี้ก็สิเป็นเวลากินข้าวนะครับซึ่งมื้อเย็นก็จะ อ่าแม่รัฐเพิ่นก็สิเฮ็ดครอบครัวอ่าเฮ็ดเฮ็ดอาหารประเภทพวกแกงพวกออมมื้อนี้เห็นบอกว่ามีออมหมู สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ดูหน้าแล้วเด็กใหม่ทั้งหมดเลย หนูมาจากไหนบ้างอันนี้คนนี้มาจากไหนครับ
มาจากอุดรค่ะ
จากอุดรธานี
ค่ะ
ครับอายุจักปีแล้ว
สิบหกและสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดปีมาจากบ้านใด
บ้านโนนอุดม
อำเภอหยังลูก
บ้านดุงค่ะ
อำเภอบ้านดุงนะครับมาจากอำเภอบ้านดุงหนูเคยเป็นหางเครื่องแดนเซอร์ป่ะ
เคยอยู่วงเพชรลำเพลินแล้วก็ลำซิ่ง
อ๋อเคยเป็นลำซิ่งมาก่อนแล้วก็อยู่หมอลำเพชรลำเพลินมา มาอยู่ที่นี่ปีแรก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมานอนสองคืนฝันดีไหม
ตอนนี้
ฝันดีคิดว่าจะอยู่ได้ไหมอยู่กับพี่ได้ไหม
อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้ อ่า ฉะนั้นก็ต้องต้องหนักแน่นเดิมเหมือนที่เราปฐมนิเทศกันวันนั้นแหละ อ่าใส่ไหลอีกคนหนึ่งได้ลูก ตัวเล็กๆนี่มาจากไหน
มาจากชัยภูมิจ้ะ
ชัยภูมิหนูซื้ออย่างลูก
ใบหยกจ้ะ
น้องใบหยก เป็นแดนเซอร์มาจากปีแล้ว
หนูเพิ่งเป็นเข้าแดนทีมตอนปิดเทอมจ้ะ
อ๋อก็คือแสดงว่าเพิ่งเรียนจบแล้วก็ไปไปกับแดนทีม
แม่นจ้ะ
ไปกับทีมไหนลูกกับหมอลำหรือเปล่า
ไปกับทีมโพสวาไรตี้อยู่ชัยภูมิ
อ๋อครับก็มาเป็นแบบมาอยู่วงหมอลำเป็นครั้งแรกเลย คิดว่าจะอยู่ได้บ้าง
ได้ค่ะ
ได้ต้องอยู่ให้มันได้เด้อ ผู้นั้นเด้ ผู้จังสีแต่งหน้าสวยเด้นี่ หน้าเต็มๆแบบนี้แต่งหน้าแบบขึ้นเวทีก็จะสวยมากเลยเดี๋ยวเดินไปนี่ก็ได้ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่อทิชาค่ะ
หนูชื่อทิชามาจากไหน
มาจากอุดรค่ะ
จากอุดรมานำกันบอก
ไม่ค่ะ
มาไผ่มามั่นมาเจอกันอยู่ดิคนนั้นหน้าเหมือนลูกครึ่งมากเลยครึ่งไหม เอาลูกครึ่งเหรอประประเทศไหนลูก
ออสเตรีย
ออสเตรีย ลูกครึ่งยุโรปผมนี่พี่น้อง นะครับเนี่ยอุดรเนี่ยกสิมีแบบนี้หลายเด้เพราะว่าเมืองอุดรเป็นเมืองฝรั่งนะครับแล้วคนคนนี้มามาเจอกันที่นี่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มาจากอำเภอไหน
หนูมาจากอำเภอวังสามหมอค่ะ
วังสามหมอวังสามหมอที่เราเคยก่อเมนบอ
ไม่เคยฟังค่ะ
ไม่เคย บ้านนี้วังสามหมอเคยไปเบิ่งใจกันลอยบอ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแล้วคิดยังไงมาที่เนี่ย
เปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าเคยอยู่จากเสียงวิหค
เราเคยอยู่เสียงวิหคหนูมากับใคร อ๋อมาสองคนเหรอลูก อ๋อโอ้ครับปีที่แล้วเห็นเห็นพ่อบอสันพ่อไปงานไหว้ครูเขาอยู่เสียงวิหค
เห็นค่ะ
เห็นเป็นยังขึ้นมาจากเสียงวิหค
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้เปลี่ยนบรรยากาศอ๋อโอ้ยตอบเหมือนดาราเลย จริงหรือเปล่าบ่แม่นไปมักกันกับผู้ใดเราอกหักแล้วนี้เขามาบ่ลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อก็คือเคยมีพื้นฐานก็คืออยู่เสียงวิหคมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมอยู่ให้ได้นะ
ค่ะ
อันนี้พ่อไม่ถามว่าจะอยู่ได้ไหมพ่อคิดว่า มัน ควรไม่ใช่คำถามนี้แล้วแหละนะเพราะว่าเขามีพื้นฐานมาแล้วแล้วคนสวยๆนี่ละลูกคนสวยๆนี่เด้สวัสดีจ้า ชื่ออะไรครับ
ชื่อครีม
น้องครีมมาจากจังหวัดไหน
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญมากับใคร
ป้ามาส่ง
มามาคนเดียวเลยใช่ไหมลูกหมายหมายถึงว่าในในวงนี้มีเพื่อนไหม
ค่ะ มี
เพิ่งมารู้จักกันที่นี่แต่หนูมาคนเดียวเลยคิดยังไงมาที่นี่
ป้าหนูอยากให้มานี่
ป้าอยากให้มานี่หนูเคยเป็นแดนเซอร์ไหมครับ
เคย
อยู่วงไหน
บิ๊กบูมแดนแล้วก็หมอลำซิ่ง
บิ๊กบูมแดนแล้วก็หมอลำซิ่งอ๋อหนูอยู่ให้ได้นะ โยให้มันได้แล้วหอดปิดฤดูกาลไปเลย น้องๆแดนเซอร์พี่นี่มิตรหน้าตาสวยๆดูการแต่งตัวของแต่ละคนนะครับกับ คือ ขึ้นเทิงเวทีนี่รับรองแบบ เพียงกันเมื่อแน่นอนนะครับผมแล้วหนูเด้พูดน้อยๆนี่เด้
หนูมาจากสารคาม
สารคามบ้านใดลูก
อ่าในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองหนูหนูมาคนเดียวหรือมากับเพื่อน
มาคนเดียว
มาคนเดียวเลยคิดยังไงมาที่นี่
หนูใฝ่ฝันอยากเป็นแดนเซอร์แต่น้อยจ้ะ
อยากเป็นแดนเซอร์แต่น้อยจ้ะบ้านบ้านบ้านอยู่ในเมืองอยู่คุ้มใดลูก
ภูมิวัดโพธิ์จ้ะ
คุ้มวัดโพวัดโพสีแม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
คุ้มทั้งตลาดพี่น้องแม่นบ่ อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อายุสิบแปด
อายุสิบแปดโสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
อืม <laughs> โสดแล้วหนูมาหาผัวที่นี่ค่ะปัจจุบันดิ เอออันนี้เด้ซื้อยังนี่
ชื่อลีโอ
มาอันมันยังนี่ลูกเหลี่ยมๆนี่
เอาใส่ซ้อม
ฮะ
แต่งใส่ซ้อม
แต่งใส่ซ้อมทำไมแต่งแบบนี้คืออะไร
เอาก็แบบ
มันจะได้มีออร่าอย่างนี้เหรอ
ใช่มั่นใจไง
โอ้ <laughs> ชื่ออะไร
ชื่อลีโอ
ลีโอน้องลีโออายุกี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีอันนี้ก็คือหนูแต่งหญิงใช่ไหม
แต่งหญิงตลอด
ทำไมไม่โกนหนวด
เอาครูเวลาแต่งผู้ชายก็ได้หญิงก็ได้
โอ้เขาเขาได้หลายเวอร์ชั่น
ได้หมด ใช่
นะเคยอยู่วงไหนไหมครับ
เคยอยู่ลำซิ่งแล้วก็เป็นแดนเซอร์โรงเรียนวงดนตรีลูกทุ่งแล้วก็
อ๋อ
เต้นได้หลายอย่าง
อืมครับเต้นเต้นมากี่ปีแล้วลูก
ตั้งแต่ปปหก
มหกก็คือเรา
เป็นคน
แบบชอบเต้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย
ใช่เป็นคนคิดท่าให้ครูอะไรแบบ
โอ้เป็นเป็นแบบ
เป็นคิดให้เพื่อนหมดเลย
เนี่ยอนาคตคนแบบนี้เขาอาจจะมีแบบสามารถเป็นโคฝึกเป็น choreograph หรือเป็นคนออกแบบโชว์ได้เลยหนูอายุเท่าไหร่นะ
สิบเ
สิบเจ็ดปีน้องลีโออายุสิบเจ็ดปีบ้านอยู่ไสเกาะ
อยู่บึงกาฬ บึงโขงหลงปู่ลือ
โอ้ ป๊าด มาไก่ให้หนูมาจังไดนี่ลูก
ครอบครัวมาส่ง
อ๋อทางทางบ้านเพิ่นมาส่งคันนั่งโดยสารนี่โอ้ย จากบึงกาฬก็ต้องมาลงไสเนี่ยมาอุดรแม่นบ่อุดรแล้วก็จังต่อรถสายอุดร ร้อยเอ็ดอุดรอุบลเนี่ยประมาณนี้จังสิได้มาลงสารคามไกลมากเลยแต่จริงๆงานเราที่บึงกาฬก็เยอะ พี่น้องบึงกาฬเพิ่นใจดีกับใจเกินร้อยเลยสมัยก่อนน่ะปีแรกๆที่เปิดวงใหม่ๆไปเล่นเกือบทุกตำบลในจังหวัดบึงกาฬเลยต่อกันต่อกันต่อกัน อยู่ให้ได้เด้ออยู่ให้ได้นะครับ